สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผม ZxosGamer ครับ และตอนนี้คุณอยู่กับเกม LOL ครับ กับโหมดในโหมดของวัดวาอารามนะครับ ซื้อของไป ตอนนี้ทีมเรามีผมนะครับ เล่นเป็นโคกิครับ แล้วก็โอลาฟ ฟิก อาร์ทรอก แล้วก็นาซัตนะครับ ส่วนทีมนู้นจะมีเซตโฟรกะ เวกา เทรช แล้วก็อูดีนะครับ โอเค ซื้อของก่อน ตังเหลือร้อยหนึ่ง ซื้ออะไรดี มานา โอเค ไปลุยเลยครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเกมนี้จะไหวเปล่าครับ เพราะดูสภาพทีมแต่ละคน อือหือ ส่วนทีมโน้นมีซับครับ ตัว damage เวท อือหือ แต่ละตัว เซต โดดใส่กูก่อนแน่นอน อุ้ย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 ไม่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  no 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 อย่าทำแบบนี้ นั่น เฮ้ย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  เช็ค ปุ้ง ไม่มีใคร โอเค เคลียร์ ตูม แล้วโยนมาทำไม <coughs> ไม่หมี ไม่พี่หมี ใจเย็น อูดี้ อูดี้ ใจเย็น อูดี้ ใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็น ตูม โอ้โห โป้งเข้าให้ อุ้ย เอา อูดี้ อูดี้ ไปไหน อูดี้ ไม่ เพื่อน ไม่ เพื่อน <coughs> โอ้ โอ้ ไม่ <coughs> ยิง ยิง เรียบร้อย ตีคิวสองตัวเลย เยี่ยม ตีป้อมต่อ ได้เอฟด้วย อุ้ยอุ้ยใจเย็น ใจเย็น อืม อืม ยิงไป ลาดไป อืม มันแน่ งานนี้ เฮ้ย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  อุ้ย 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 เจ็บ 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 จูริเคน เจ็บนะนั่นน่ะ ไม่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  อย่ามาทางนี้ เอากำ กดผิด โธ่ เสีย skill เลย เติม mana แป๊บ แล้วนาซัตก็เล่นนาซัตไซเวทตายละ คนแท้งเราไม่มี ไม่ ยิงแม่ง อืม อุ้ย ไม่ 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 อูดี้จะคิวตูแล้ว อื้อ ยิงอันติไป อันติไป อุ้ย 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 เจ็บมาก หุย มานะ จะไม่ทน เจ็ดห้าโอเคได้ละ รองเท้าโอ้ <coughs> โอ้ย ไม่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  ทุกคนใจะเย็นกันก่อนอู้หู <laughs> ขวานเต็มหน้าเวก้าตายครับ เมื่อไหร่ตัวจะถึงเนี่ยเดินช้ายัง อือหือพี่แก คือกาจะไม่มีแท้งเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ละคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปล่อยอัน ปล่อยอันติไปตูม ยิงไปตูมไม่เข้าเลย โดนเกราะหมดไม่เออ ยิงไป โป๊กไปเรื่อยๆครับ โป๊กเอาไม่โดน ไม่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  เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บนะเจ็บนะเฮ้ย ไหนอยู่ไหน อุ้ยอุ้ย ยิงยิง ยิงอย่างเดียวโปะอุ้ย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 ถอยก่อน เอากำ ถอยแล้วยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังโดนอยู่ โป๊กอย่างเดียว โป๊กช่วยเพื่อนกัน เออ เฮ้ยยิงไม่ตาย โธ่เพื่อน เอ้าไม่โดน ไม่ ยิงแป๊บ เออ ไม่ตายด้วย ขอบคุณ เออ โป๊กไม่โดน ยิงเออ ไม่ตาย ต้องไปฮิวเอาฮิวก่อนฮิวด้านหลังฮิวด้านหลัง ปีนไป เพื่อความว่องไว เออ มาให้ฟิก โอเวก้าโอ้โอ้ไม่ ซื้อดาบสองอันเลย สกอร์อยู่ที่สิบสามต่อหกอือหือ ขอคิวมั่งไม่ได้เลย อือหือเวก้าเต็มหัวครับขวานเต็มหัว โอเคไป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  แล้วอาทอกยืนนิ่งหลุดไปแล้วแน่นอน ดูดิ ยังอยู่แต่ทำไมพี่แกนิ่ง Facebook เหรอ ไม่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  no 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 เช็คก่อน ไม่มี เสียใหญ่ไปเลย ยิงไปอุ้ย ยิงไปเลย ยิงไปเอา กำเพื่อน ยิงไป ยิงเนี่ยแหละอือ อุ้ย ไม่ รีโวพิชั่นเร็ว อุ้ยอุ้ยเกาะทัน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวก้าตูบไม่ตายตายอยู่อุ้ย ไม่ทันดู โอเคนี่กัน ออกของไม่เป็นนะครับตัวนี้ เอาอาทอกอาทอกเปิดเฟี้ยวโชว์เฟี้ยวตูมอันทีฟิกครับ อือไม่โดน อือตาย เฮ้ยเลือดอีกนิดเดียวเปิดไปเอาไม่ไม่โดนโดดไปตีเรียบร้อย triple kill อือหือ วิเตอร์วิเตอร์ อืออือ จินตนาการล้ำเลยไปนิดนึง ตีป้อมเลยป้อมอย่างเดียวป้อมเลยป้อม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 ไม่รู้ป้อม ป้อม ป้อม เอาจะโดด ยิงยิงไม่รู้ยิงอย่างเดียวอือ ยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เวก้าเจ็บนั่นนั่นน่ะ โอ้ย มีใครเอาฮิวไหมฟิกฟิกเอาดิ ฟิกเก็บดิฟิกเออนั่นแหละ อูดี้อูดี้ไม่อูดี้ไม่อูดี้ยา เออ อูดี้ ปตีนี่ ปตีหน่อยเออยิงหน่อย ทำไมเกาะมึงหนาอย่างวะ ไม่เล่นด้วยแล้ว อูดี้เกาะหนาไม่เล่นด้วยแล้ว นั่นโดนตุบเข้าไปหนึ่งทียิงไปไม่มีใครโดน ยิงไปแล้ว ทำไมท่ามันเบาจังวะ อยากได้ damage damage อุ้ย ชิบหายแล้วครับหลบเร็ว ถอยเร็ว ต้องสู้ละอื้อ ตายเอื้อตายคู่ไม่ เพื่อนๆสู้เร็ว อือเหลืออูดี้ตัวเดียวเยี่ยม แล้วดันเหลือตัวหนาสุดไปนะอือ ตบตีไปก่อน ตังไม่พอพันสองหกสิบสาม ทำไมเลขไม่สวยเลยวะ มานาโมเนะ รอไป ตีป้อมป้อมนั่นแหละนั่นแหละเรียบร้อยอือหืออูดี้โดนอูดี้โดนอูดี้ตาย เฮ้ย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  ถอยเร็วเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน <coughs> ฟิกเกือบฟิก ฟิกถอยเร็วฟิก ไม่ฟิก โอ้ยโอ้ยถอยเร็วถอยเร็วตายแล้วเอือตาย อืออืออู้หูอู้หูอือหือ อือตาย เทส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  เทสเทส เทสเทสเทสอืมไม่ตาย นาซัตนาซัตนาซัตถอยดีไหมถอยก่อนดีกว่าป่ะ เอานี่เลย นาซัตนาซัตนาซัตตายครับ ตายเปล่าเกือบตายเอาเฮ้ย นาซัตนาซัตยื้อได้นาซัตยื้อได้ นาซัตเดินเลียดป่านาซัตวิ่งนาซัตวิ่งนาซัตตายอยู่ดี เฮ้ยเหนื่อย ยิงไปโป๊ก ทำไมเบาอย่างวะ เฮ้ยเอ้ยเกือบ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 เดิน เอากำแม่งโดนคู่เลยไม่ ยิงยิงยิงอย่างเดียว ยิง มาตีไปเปิด skill ไป ตุบอื้อตาย เฟสเฟสเฟสเวก้าเวก้าเวก้าเวกอุ้ยเจ็บ ยิงแม่ง ยิงแม่งอือ อัพไป ยิงป้อม ป้อม ป้อม เฮ้ย อุ้ยเฮียแม่งมาแล้ว ยิงไปอือ โอ้โหเทรดเทรดเทรดเอากูแน่นอนเทรดมาหากูแน่นอน เทรดมาหากูแน่นอน หลบ ตูม ไม่ไม่อูดี้อย่าอูดี้ ขอเก็บฮิวก่อน เออเรียบร้อย อุ้ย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  อูดี้อูดี้ยาอูดี้ยาอูดี้เรารู้ว่านายคิดอะไรยาเซตยา โป๊กเข้าให้ <coughs> วูดี้วูดี้ขอยิงหน่อย ถึกจังว่านาย อุ้ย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  ไม่โดนโอเค เก็บก่อนวิ่งเรียบร้อย อู้หู ยิงไป อือหืออาทอกเปิดแล้วอาทอกเปิดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายโดนกูก็เลย อาทอกไม่ต้องห่วงทีมเรา damage เยอะ damage เยอะ อาทอกตีเอื้อเวกาตาย ฟิกโดด ฟิกโดดฟิกหนีฟิกหนีฟิกไม่โดนเฟสเฟสต่อเฟสตาย เอสครับเอสเลยทีเดียว ซื้อของกัน ดาบเพิ่มเลือดโอเค เฮ้ย เรียบอือหือเฟี้ยวเฟี้ยวโหดสัตว์โหดสัตว์ โหดขิงโดนเฟ อือนัดโดนสตันเออคุกเข่าเลยทีเดียว เออเปิด ตายอือ ตายไหมตายไหมอุ้ยเลือดนิดเดียว อยากเข้าไปแจมด้วยเหลือเกิน ถอยเร็วเพื่อนถอยเร็วโป๊กก่อน แม่งพุ่งจะมาเอากู โอ้โห เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไม่แล้วจะผลักมันมาทำไม ยิงแม่งมึงจัดกูหลายทีแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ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 นะเฮ้ยเจ็บนะ เจ็บ เจ็บนะเฮ้ยเจ็บอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนู้นตรงนู้นตัวนู้น มาเลย ขอ pentakill หน่อยขอ pentakill หน่อย มานี่เวก้ามานี่โดดด็อกแดกไปไหน อุ้ย กด pentakill เลย เก็บฮิวก่อน วิ่งเรียบร้อย <coughs> เอ็นเลย เป็นแมตช์ที่ไวดีแท้ สิบสี่นาทีเอง โอ้โห หายไปเลย เฮ้ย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 เฟส เฟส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 แล้วกูก็ตายเพราะเฟสเอ้ยไม่ตายครับ เขาหลอกตัวเนี่ย หลบก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เราต้องกลับไปช่วยเพื่อนเพื่อน อาร์ทรอกไม่อาร์ทรอก โป๊กไปยิงไปยิงไป ยิงโป๊กหลอยป้อมแม่งหลอยแม่งหลอยแม่ง เรียบร้อย win เยี่ยม winner อ่า ชนะแล้ว